Yeah, 探して With my soul, with my heart, we are lonely.
คาจิตเขาก็บอกว่าคิดว่าต่อหน้ามังกรต้านทานเวทมนต์เจ้าจะมีโอกาสสู้ชนะงั้นเหรอ วิธีชนะน่ะมีออกถมเถไป แต่ก่อนหน้านั้นจงยินดีเสียเถอะเจ้ามนุษย์สามัญผู้สวามิภักดิ์ต่อท่านผู้นำซึ่งเป็นผู้ปกครองสูงสุดของมหาสุสานนัสลิกหรือท่านอาที่น่านับถือข้าสาวใช้ประจันบานหนึ่งในเบสดาวลูกไก่ผู้นี้จะเป็นศัตรูของเจ้าเอง สวัสดีครับพบกับผม zeroman v2 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมา spoil overlord จอมมารพิชิตโลกกันต่อนะครับและก่อนที่ทุกท่านจะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเอาล่ะถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับหลังจากตอนที่แล้วพระเอกก็ได้จัดการทหารของจักรวรรดิสเลนไปและหลังจากนั้นเขาก็ได้ปลอมตัวและเดินทางเข้าเมืองไปพร้อมกับ maid สาวรับใช้ของเขาที่ชื่อว่านาเบเล่าแกมมาหรือเรียกว่านาเบะและพระเอกเขาก็ได้สมัครเข้าร่วมกิลด์เป็นนักผจญภัยซึ่งนักผจญภัยนี่ก็จะมีหลายระดับนะครับของพระเอกเขาอยู่ที่ป้ายระดับทองแดงและระหว่างที่พระเอกกำลังหาห้องพักอยู่นั่นเองเขาก็โดนพวกอันธพาลเข้ามาหาเรื่องเขาจึงจับพวกอันธพาลโยนกระเด็นปลิวไปไกลไปตกทับน้ำยารักษาของผู้หญิงคนนี้แตกทำให้เธอโวยวายไม่พอใจพระเอกเป็นอย่างมากนาเบะที่เห็นว่าผู้หญิงคนนี้เสียมารยาทต่อพระเอกก็กำลังจะเชือดจนพระเอกต้องรีบบอกว่าเดี๋ยวก่อนสิโอเคงั้นฉันให้เจ้าสิ่งนี้กับเธอทดแทนแล้วกันนะแค่นี้คงไม่มีปัญหาสินะและหลังจากนั้นปัญหาก็จบแล้วพระเอกก็เข้าห้องพักมาและเขาก็ถามนาเบะว่านี่เธอคิดว่ามนุษย์เป็นยังไงบ้างหรอนาเบะเธอก็บอกว่าพวกมันเป็นแค่ขยะค่ะนาเบะฉันจะไม่บอกให้เธอเปลี่ยนความคิดหรอกนะแต่การกระทำที่ทำตัวเป็นศัตรูแบบนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เลิกทำนะเข้าใจแล้วค่ะท่านอายแล้วจากนี้ไปข้าขอให้เจ้าเรียกข้าว่าโมมอนกะแล้วเจ้าเองก็ไม่ใช่นาเวเล่าแกมมาแต่เป็นผู้ติดตามของนักผจญภัยโมมอนกะที่ชื่อว่านาเบะคือที่พระเอกเขาทำแบบนี้ก็เพื่อปลอมตัวแล้วสำรวจสืบข้อมูลของโลกใบนี้เพื่อครองโลกนะครับแต่ทว่าตอนนี้เขาก็ไม่มีเงินทำให้เขาต้องไปหาภารกิจทำแต่ทว่าเขาก็ดันอ่านตัวหนังสือไม่ออกเขาจึงหยิบภารกิจมามั่วๆและบอกคนดูแลว่าผมจะทำภารกิจนี้แต่คนดูแลเธอก็บอกว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจสำหรับนักผจญภัยระดับสูงทำให้พระเอกไม่สามารถทำภารกิจได้และระหว่างนั้นก็ได้มีกลุ่มที่ชื่อว่าดาบทมิฬได้มาชวนพระเอกเข้าตี้ซึ่งหัวหน้ากลุ่มเขามีชื่อว่าเปเทลนะครับและพระเอกเขาก็ได้นำตัวว่าผมชื่อโมมอนกะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยส่วนทางนี้ก็คือผู้ติดตามของผมชื่อว่านาเบะและจากนั้นพวกเขาก็คุยเรื่องการทำภารกิจกันซึ่งพระเอกก็ได้ตอบตกลงที่จะทำภารกิจกับคนกลุ่มนี้และเพื่อเป็นการซื้อใจคนพวกนี้พระเอกก็ถอดหน้ากากให้คนพวกนี้ดูซึ่งใบหน้าที่แสดงให้เห็นก็เป็นภาพลวงตานะครับไม่ใช่ร่างจริงจากนั้นก็มีคนในกลุ่มดาบทมิฬเขาชื่อว่าลูคูดได้ถามว่าว่าแต่คุณโมมอนกะกับนาเบะจังทั้งคู่เป็นอะไรกันหรอครับพวกเราเป็นพวกพ้องกันน่ะถ้างั้นผมน่ะตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบเธอช่วยคบกับผมได้ไหมนาเบะจังแต่นาเบะเธอที่เกลียดมนุษย์อยู่แล้วก็ตอบไปว่าหุบปากไปซะเจ้าหอยทากแล้วเธอก็มองด้วยสายตาที่เหยียดหยามจากนั้นต่อมาพอพระเอกเขากลับมาที่รับภารกิจผู้ดูแลก็ได้บอกพระเอกว่ามีคนจ้างวานท่านทำภารกิจพิเศษค่ะหรอ คือใครกันล่ะ คุณนัฟเฟเรียบาเลอาค่ะ ซึ่งนัฟเฟเรียบาเลอา คนคนนี้ก็เป็นนักปรุงยาชื่อดังประจำเมืองนะครับ แถมยังมีความสามารถใช้ไอเทมเวทมนต์ได้เกือบทุกชนิด จากนั้นนัฟเฟเรียเขาก็ได้ปรากฏตัว นาเบะเธอนี่ก็กะจะเชือดอย่างเดียว จนพระเอกนี่ต้องทุบหัวเธอแล้วบอกว่า อย่าทำอะไรโดยไม่คิดสิ ขออภัยด้วยค่ะ ฉันเข้าใจนะว่าเธอพยายามปกป้องฉัน แต่ว่าพวกเราต้องอดทนไปก่อนนะ จากนั้นนัฟฟิเลียบาเรอา ผมจะขอเรียกเขาว่านัฟฟิเลียนะครับ เขาก็บอกว่าผมเองครับที่เป็นคนจ้างวานท่าน พระเอกเขาก็บอกว่าต้องขออภัยด้วย แต่ผมน่ะได้รับงานจากคนกลุ่มนี้แล้วครับ คุณโมมอน แต่นี่มันเป็นการจ้างงานใหญ่เลยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ผมก็ต้องให้ความสำคัญกับงานที่รับมาก่อนไม่ใช่หรอ งั้นเอางี้ละกัน ผมขอฟังรายละเอียดการจ้างงานของคุณก่อนละกัน แล้วค่อยตัดสินใจ และจากนั้นนาฟิเลียเขาก็ได้อธิบายภารกิจ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาตั้งใจจะไปรวบรวมสมุนไพรเอาไว้ทำยาแถวหมู่บ้านคาเน่ แล้วอยากจ้างให้พระเอกเป็นคนคุ้มกันเขาจากพวก monster ที่จะเข้ามาโจมตี พระเอกเขาจึงบอกว่าถ้าคุณจ้างคนกลุ่มนี้ด้วย ผมจะยอมรับภารกิจ ซึ่งนาฟิเลียเขาก็ยอมตกลง จากนั้นพระเอกเขาก็บอกว่า งั้นผมขอถามคำถามสุดท้ายได้ไหมครับ ทำไมคุณถึงมาจ้างวานนักผจญภัยแบบผม ทั้งที่ผมก็ไม่ได้มีชื่อเสียง แถมเพิ่งเข้ามาถึงที่นี่เมื่อวาน นาฟิเลียเขาจึงบอกความจริงว่า ผมน่ะได้ยินเรื่องที่โรงเตี๊ยมมานะครับ ว่าคุณสามารถจัดการนักผจญภัยที่ระดับสูงกว่าคุณได้ในช่วงพริบตา ผมเลยอยากลองจ้างคุณดู อย่างนี้นี่เอง และหลังจากนั้นพระเอกเขาก็ได้เดินทางไปกับคนกลุ่มนี้ แล้วนาเบะเธอก็โดนแซวว่า อย่างที่ผมคิดเลยนะ นาเบะจังกับคุณโมมอนกะนี่เป็นคนรักกันเหรอ นาเบะที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ค่ะค่ะค่ะคนรัก พูดอะไรกันคะ ท่านโมมอนกะน่ะ มีท่านอาเบโดอยู่แล้ว นี่นาเบะเธอพูดอะไรออกมาเนี่ย นาเบะเธอก็เผลอหลุดปากพูดเรื่องของนาสลิกออกไป ซึ่งพระเอกเนี่ยเขาต้องการที่จะปิดตัวตนที่แท้จริงของเขาไว้นะครับ เขาจึงขอร้องคนในตี้ของเขาว่า นี่ช่วยหยุดละลาบละล้วงพูดเรื่องส่วนตัวได้ไหมครับ เข้าใจแล้วครับ ผมขอโทษ และหลังจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียง monster พวกมันมากันแล้ว งั้นพวกท่านช่วยปกป้องคุณนัฟฟิเลียไว้ได้ไหม เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง แล้วพระเอกมันก็เดินเข้าไปแบบชิวๆหยิบดาบคู่ออกมา แล้วก็ฟันฉับจัดการพวก monster นั้นลงได้เพียงดาบเดียว ทำเอาทุกคนนี่อ้าปากค้างตกใจในความเทพของพระเอก แล้วพระเอกเขาก็บอกว่า นาเบะจงจัดการที่เหลือซะ ค่ะนายท่าน แล้วนาเบะเธอก็ใช้เวทสายฟ้าจัดการพวก monster ที่เหลือจนพวกมันหนีไปหมด และหลังจากนั้นทุกคนก็ได้เดินทางต่อจนมาถึงหมู่บ้านคาเน่ นาฟิเลียเขารู้สึกแปลกใจว่าทุกครั้งที่เขามาหมู่บ้านไม่เห็นมีรั้วกั้น แต่ทำไมคราวนี้มี แล้วเมื่อมาถึงเขาก็ได้พบฝูงกอบลินจำนวนมากเข้าล้อมเขาไว้ แล้วมันก็บอกว่าจะว่าไปพวกพี่ชาย ถ้าจำเป็นพวกเราก็ไม่อยากสู้หรอกนะ แล้วไอ้คนใส่เกราะตรงนั้นน่ะ นายน่ะ ให้ความรู้สึกอันตรายสุดๆเลยล่ะ และระหว่างที่สถานการณ์กำลังตึงเครียดอยู่นั่นเอง ก็มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้น คุณกอบลิน เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เธอ เอนลิ อ้าวนัฟฟิเลียคุง พระเอกที่เห็นแบบนั้น เขาก็รู้ทันทีเลยว่าฝูงกอบลินนี้ก็คือผลจากการที่เขาได้เคยให้ไอเทมเรียกกอบลินจำนวนมากกับผู้หญิงคนนี้ไว้ และผู้หญิงคนนี้ก็ได้ใช้ไอเทมนั้นเรียกฝูงกอบลินจำนวนมากมา ซึ่งผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าเอลลินะครับ แล้วเธอก็เป็นคนรู้จักของนัฟฟิเลียด้วย แล้วต่อมาเอลลิเธอก็ได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเธอให้กับนัฟฟิเลียฟัง ว่าเธอสูญเสียพ่อแม่ไปจากการที่โดนทหารของศัตรูบุกเข้าโจมตีเมื่อตอนที่แล้วนะครับทำให้นัฟฟิเลียที่จริงๆแล้วเขาก็แอบหลงรักเอลลิอยู่ เขาก็พยายามจะปลอบ แต่เขาก็ไม่กล้าพูดออกไป แล้วเขาก็ถามว่าจะว่าไปแล้วพวกกอบลินนั่นคืออะไรหรอ เอลลิเธอก็บอกว่าท่านอายผู้ที่ช่วยชีวิตเราไว้นั้นได้ให้สิ่งของที่สามารถเรียกกอบลินพวกนั้นออกมาได้ เราจึงเรียกออกมา แล้วเขายังใช้เวทมนต์ได้สุดยอดมากเลยนะ ใช้เวทสายฟ้าทีเดียว พวกอัศวินก็ล้มลงหมดเลยล่ะ เวทนั่นอาจจะเป็นเวทมนต์ระดับสามก็ได้นะ สิ่งนั้นมันสุดยอดขนาดนั้นเลยเหรอ เวทระดับสามน่ะเป็นเวทมนต์ในระดับสูงที่สุดเท่าที่คนธรรมดาจะใช้ได้เลยนะ ซึ่งในความจริงถ้าผมจำไม่ผิด พระเอกมันสามารถใช้เวทมนต์ได้ถึงระดับสิบเลยนะครับ เรียกได้ว่าอภิมหาโคตรเทพ และหลังจากนั้นเอลลี่เธอยังบอกอีกว่าเขายังเอายารักษาสีแดงให้ฉันดื่มด้วยนะ และเขาก็มีนักรบสาวที่ใส่เกราะอยู่เคียงข้างกายชื่อว่าอาเบโด นัฟฟิเลียที่ได้ยินเขาก็รู้ทันทีว่าท่านอาที่เอลลี่พูดถึงก็คือโมมอนกะที่เดินทางกับเขานั่นเอง ซึ่งที่เขารู้ก็เพราะว่ามีตอนหนึ่งนาเบะเธอหลุดปากชื่ออาเบโดออกมาทำให้นาฟิเลียเขารู้ว่าท่านอายกับนักผจญภัยที่ชื่อว่าโมมอนกะก็คือคนคนเดียวกันทำเอาเขารู้สึกขนลุกที่พยายามจะไปล้วงความลับเรื่องยารักษากับคนที่สุดยอดแบบนั้น จากนั้นเขาจึงรีบมาหาพระเอกแล้วบอกว่าคุณโมมอนกะ คุณโมมอนกะ คือท่านอายอูนโกใช่ไหมครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ช่วยเมืองนี้ไว้ ที่ท่านซ่อนชื่อจริงไว้ต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ผมเข้าใจ แต่การที่ช่วยเอลลี่ผู้หญิงที่ผมรักไว้ ผมต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วก็ที่จริงผมมีเรื่องจะสารภาพ ที่จริงแล้วที่ท่านโมมอนกะให้ potion สีแดงกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่โรงเตี๊ยมตอนนั้น เธอได้เอามันมาขายให้กับผม และผมก็รู้ว่านั่นเป็นของที่ไม่สามารถหาได้โดยปกติ เป็นยารักษาระดับ rare ที่หายากมากๆ เพราะงั้นผมจึงพยายามจะสืบข้อมูลเพื่อหาวิธีผลิต จึงพยายามเข้าใกล้คุณต้องขอโทษด้วยนะครับ ซึ่งพระเอกเขาก็บอกว่าข้าไม่ติดใจอะไรหรอก ถ้าเจ้านำไปใช้ในทางที่ดีก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนี่ นาฟิเลียที่ได้ยินเขาก็รู้สึกชื่นชมในตัวพระเอกเป็นอย่างมาก และจากนั้นพระเอกเขาก็ขอร้องนาฟิเลียไม่ให้เอาเรื่องความลับนี้ไปบอกกับใคร นาฟิเลียเขาก็ตกลง แล้วจากนั้นทุกคนก็ได้เดินทางไปล่าราชาแห่งป่าพงไพรกัน และพระเอกเขาก็ขอตัวแยกออกมากับนาเบะ ซึ่งนาเบะเธอก็ถามว่านายท่านคิดจะทำอะไรหรอคะ ข้าจะต่อสู้กับราชาแห่งป่าพงไพรนี้ไงล่ะ เพื่อที่จะกระจายข่าวความเก่งกาจของนักผจญภัยที่ชื่อว่าโมมอนกะภายในเมือง แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เจอกับราชาแห่งป่าพงไพรซึ่งมันก็โจมตีใส่พระเอก แต่พระเอกก็ป้องกันไปได้ แล้วเจ้าราชานั่นมันก็บอกว่าเจ้าสามารถป้องกันการโจมตีแรกของข้าได้แบบนี้ ต้องขอชมเชยเลยขอรับ ถ้าเจ้ายอมออกไปจากป่าตอนนี้ข้าจะยอมปล่อยพวกเจ้าไปขอรับ พระเอกมันก็สวนกลับไปว่า ช่างโง่ยิ่งนักที่เจ้าไม่แสดงตัวออกมาแบบนี้แปลว่ากลัวข้างั้นเหรอด้วยเหตุนี้เองราชาแห่งพงไพรมันจึงได้ปรากฏตัวอะไรเนี่ยข้ารู้สึกได้ถึงความตกตะลึงกับความกลัวจากเจ้าเลยนะขอรับ เออนี่ข้ามีเรื่องอยากจะถามเจ้าหน่อยเจ้าน่ะเป็นแฮมสเตอร์แชงกาเลียงั้นเหรอและหลังจากนั้นราชาแห่งป่าพงไพรก็ปรากฏตัวเป็นหนูยักษ์น่ารักทำเอาหมดความน่ากลัวเลยแล้วเจ้าหนูนั่นมันก็บอกว่ามาสู้กันให้จบๆกันไปเลยดีกว่าขอรับเออราชาแห่งป่าพงไพรอะไรกันข้าอุตส่าห์คาดหวังไว้สูงแท้ๆหมดกันและต่อมาพระเอกเขาก็ใช้เวทแผ่ออร่าความสิ้นหวังไปให้กับเจ้าหนูราชานั่นทำให้เจ้าหนูราชาที่โดนเวทคำสาปนี้ถึงกับตัวสั่นและล้มหงายท้องนอนร้องไห้และจากนั้นพระเอกจึงได้ราชาแห่งป่าพงไพรมาเป็นลูกน้องทำเอาทุกคนนี่ยิ่งอึ้งไปกันใหญ่ที่พระเอกสามารถเอาสัตว์ในตำนานมาเป็นลูกน้องได้ซึ่งพระเอกมันก็คิดในใจว่าเจ้านี่เนี่ยนะสัตว์ในตำนานและจากนั้นทุกคนก็ได้กลับไปที่เมืองพระเอกกับพวกดาบทมิฬก็ได้แยกย้ายกันไปพระเอกเขาก็บอกว่าจะไปที่กิลด์ทำธุระให้เสร็จก่อนส่วนนาฟิเลียก็จะกลับไปที่บ้านเอาของไปเก็บและระหว่างที่นาฟิเลียเขาเอาของไปเก็บนั่นเองเขาก็ได้เจอผู้หญิงโรคจิตที่ชื่อว่าคีแมนไทเธอเป็นนักฆ่าชื่อดังและที่เธอมาที่นี่ก็เพื่อที่จะลักพาตัวนาฟิเลียที่มีความสามารถในการใช้ไอเทมเวทมนต์ทุกอย่างได้ไปทำพิธีกรรมปลุกเสกสร้างกองทัพผีดิบที่แข็งแกร่งพวกกลุ่มดาบทมิฬก็พยายามเข้ามาช่วยและบอกนาฟิเลียให้รีบหนีไปจากที่นี่ก่อนคีแมนไทเธอก็บอกว่าแหมละครแห่งมิตรภาพนี่ทำเอาพี่สาวน้ำตาซึมเลยนะแต่ถ้าปล่อยให้หนีไปได้แล้วก็พี่สาวก็แย่นะสิและก็มีตาแก่คนหนึ่งที่เป็นพวกของเธอเขาชื่อว่าคาจิตมาล้อมด้านหลังไว้แล้วคีแมนไทเธอก็บอกว่าสงสัยแค่ข้าคนเดียวคงไม่พอแล้วล่ะมั้งจากนั้นภาพก็ตัดกลับมาด้านพระเอกเขาก็เจอคุณยายของนาฟิเลียเขาจึงเดินทางกลับมาบ้านพร้อมกับคุณยายเพื่อมารับค่าตอบแทนจากการทำภารกิจคุ้มกันแต่ทว่าเมื่อเขามาถึงนาฟิเลียก็ได้หายตัวไปและเขาก็เจอแต่ศพของพวกกลุ่มดาบทมิฬที่กำลังกลายเป็นซอมบี้เข้ามาโจมตีพวกเขาพระเอกมันจึงใช้ดาบฟันฉับโดยไม่สนว่าเป็นร่างของคนที่เคยร่วมเดินทางกันมาแล้วพระเอกเขาก็รู้สึกหงุดหงิดที่พวกกลุ่มดาบทมิฬตายไม่ใช่ว่าเพราะมิตรภาพอะไรหรอกนะครับแต่เพราะว่าพระเอกมันหงุดหงิดที่แผนที่มันจะให้คนพวกนี้กระจายข่าวลือความเก่งกาจของมันออกไปต้องจบลงแล้วพระเอกมันก็สืบจนรู้ว่าคนร้ายนั้นใช้กิจเป็นอาวุธในการฆ่าส่วนนาฟิเลียน่าจะถูกจับตัวไปใช้ประโยชน์พระเอกมันจึงเสนอคุณยายว่าผมจะไปช่วยหลานคุณยายเองแต่ว่าคุณยายต้องมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณยายมีให้กับผมทำเอาคุณยายนี่ด่าพระเอกไปว่านี่แกสองคนเป็นปีศาจหรือไงถึงได้ขูดรีดขูดเนื้อกันขนาดนี้แต่ถึงอย่างนั้นคุณยายแกก็ยอมจ้างนะครับเพื่อช่วยหลานชายคนเดียวของเธอไว้และต่อมาพระเอกก็ได้ใช้อุปกรณ์ในการค้นหาจนได้รู้ตำแหน่งของศัตรูที่ลักพาตัวนาฟิเลียไปว่าพวกนั้นอยู่ที่สุสานที่มีกองทัพผีดิบจำนวนมากเต็มไปหมดแต่แค่นี้พระเอกมันก็ไม่หวั่นนะครับและต่อมาก็ได้มีฝูงผีดิบจำนวนมากพยายามจะบุกเข้ามาเพื่อยึดครองเมืองพวกทหารของเมืองก็พยายามต้านไว้แต่ก็ไม่ไหว ระหว่างที่กำลังจะหนีพระเอกก็โผล่มาแล้วบอกว่าเปิดประตูเมืองซะทหารเขาก็บอกว่าจะบ้าเหรอด้านนอกมีพวกผีดิบอยู่นะแล้วไงล่ะแล้วมันมีปัญหาอะไรกับท่านโมมอนคนนี้งั้นเหรอถ้าไม่เปิดประตูแล้วก็ช่วยไม่ได้นะแล้วพระเอกมันจึงใช้เวทบินบินข้ามประตูไปแล้วหลังจากนั้นมันก็สยบฝูงกองทัพผีดิบนับพันได้ในช่วงพริบตาทำเอาพวกทหารตะลึงแล้วบอกว่าหรือว่าเจ้านั่นจะเป็นนักผจญภัยระดับอดาแมนไทอย่างที่เขาลือกันซึ่งระดับอดาแมนไทนี่น่าจะเป็นระดับสูงสุดของนักผจญภัยนะครับแล้วหลังจากนั้นพระเอกมันก็ยังจัดการฝ่าฝูงซอมบี้ไปเรื่อยแต่ซอมบี้มันก็ยังไม่หมดสักทีพระเอกมันจึงเรียกผีดิบขั้นสูงออกมาต่อสู้เพื่อเปิดทางให้กับพวกมันจนมันมาถึงฐานของศัตรูแล้วมันก็ได้เจอตาแก่ที่ร่วมมือกับผู้หญิงโรคจิตที่ชื่อว่าคาจิตพวกข้าเป็นนักผจญภัยข้ากำลังตามหาเด็กผู้ชายคนหนึ่งอยู่เจ้าน่าจะรู้สินะแล้วไอ้คนที่ใช้กิจเป็นอาวุธน่ะแกจงออกมาซะหรือว่าไม่กล้าโผล่มาเพราะกลัวข้าจนหัวหดงั้นเหรอผู้หญิงโรคจิตคนนั้นที่ได้ยินจึงเผยตัวออกมาแล้วบอกว่าฉันชื่อคีแมนไทยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะข้าชื่อโมมอนแต่ถึงบอกไปยังไงแกก็ต้องตายอยู่ดีนาเบะฉันฝากเธอจัดการตาแก่นี่ทีส่วนฉันจะไปเจอกับผู้หญิงโรคจิตนั่นคีแมนไทพวกเราไปสนุกกันตรงนู้นจะดีกว่านะโอเคแล้วคีแมนไทเธอก็ตามพระเอกไปคาจิตเขาก็บอกว่าผู้หญิงนี่เหรอจะมาจัดการข้าแต่ไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงนะครับนาเบะเธอก็เปิดฉากไล่เวทสายฟ้าโจมตีใส่อย่างแรงจนพวกลูกสมุนของคาจิตนี่เดี้ยงไปเหลือแต่เขาด้านคีแมนไทเธอก็ถามว่าคนพวกนั้นที่ฉันฆ่าไปเป็นเพื่อนของนายเหรอคงโกรธสินะสนุกมากเลยนะตอนนั้นน่ะพระเอกเขาก็นิ่งไปสักพักแล้วบอกว่าที่ฉันหงุดหงิดน่ะไม่ใช่เรื่องพันนั้นหรอกแต่เป็นเพราะว่าเธอไปกำจัดเจ้าพวกนั้นที่เปรียบเสมือนเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มชื่อเสียงของฉันนั่นแหละทำให้ฉันหงุดหงิดแล้วไอ้คนแบบเธอน่ะแค่ลูกน้องของฉันนาเบะก็จัดการได้สบายแล้วคีแมนไทเธอก็หัวเราะและบอกว่าภายในประเทศนี้น่ะมีเพียงไม่กี่คนหรอกนะที่จะสู้ได้สูสีกับฉันน่ะแล้วหลังจากนั้นทั้งสองก็ขิงใส่กันไปเรื่อยด้านอีกฝั่งหนึ่งไม่นึกเลยนะว่าจะมีคนใช้เวทมนต์ระดับสามใส่ฉันได้เนี่ยฮึเป็นแค่เห็บมนุษย์กล้าพูดแบบนั้นใส่ฉันเหรอคนโง่อย่างแกน่ะจงดูพลังของอัญมณีอันนี้ซะจากนั้นคาจิตเขาก็เรียกมังกรออกมาโจมตีใส่นาเบะแล้วหัวเราะฮ่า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 นี่คือมังกรที่สามารถต้านทานเวทมนต์ได้สมบูรณ์แบบเป็นศัตรูที่เจ้าไม่สามารถต่อกรได้ไงล่ะนาเบะที่เห็นแบบนั้นก็บอกว่าแค่ฟาดให้ตายก็พอแล้วนี่แล้วเธอก็ฟาดใส่มังกรนั่นจนล้มลงทำเอาคาจิตนี่ยั่วมากเขาจึงไล่เวทมนต์เพิ่มพลังด้านมืดให้กับมังกรแล้วเสริมพลังเกราะแล้วมันก็เข้าโจมตีแต่นาเบะเธอก็ป้องกันไว้ได้สบายๆแล้วยิงเวทสายฟ้าสวนกลับไปแต่มังกรมันที่สามารถป้องกันเวทมนต์ได้ก็ไม่เป็นอะไรเลยและคาจิตเขาก็เริ่มเอาจริงเรียกมังกรต้านเวทมนต์สองตัวออกมาและเข้าโจมตีนาเบะจนเกือบขยี้นาเบะได้แต่เธอก็ใช้แรงกายของเธอต้านทานไว้ได้ด้านฝ่ายพระเอกก็จะเริ่มเปิดฉากสู้กันและดูเหมือนว่าคีแมนไทเธอจะมีความเร็วที่มากกว่าพระเอกสามารถหลบการโจมตีของพระเอกได้และโจมตีสวนกลับไปได้แต่ทว่าเธอก็โจมตีพระเอกที่ใส่เกราะหนาไม่เข้าถึงขนาดแทงเข้าที่หน้ายังทำอะไรพระเอกไม่ได้แล้วพระเอกเขาก็บอกว่า ถึงเวลาเลิกเล่นกันได้แล้ว นาเบเล่าแกมมา เจ้าจงแสดงพลังของนาซาลิกให้เป็นที่ประจักษ์ซะ ส่วนด้านของเขา เขาก็บอกคีแมนไทว่า เอาล่ะ เจ้าจงโจมตีมาเลย แล้วเตรียมตัวตายซะ ด้านนาเบะก็ดูเหมือนว่าจะแย่ คาจิตเขาก็บอกว่า ถ้าเจ้ายอมแพ้ ข้าจะยอมปล่อยเจ้าไปก็ได้นะ ไม่ต้องมาปากดีเลยเจ้าขยะเปียก จังหวะนั้นเอง นาเบะเธอก็ได้ยินเสียงของพระเอกที่บอกว่า นาเบเล่าแกมมา เจ้าจงแสดงพลังของนาซาลิกให้เป็นที่ประจักษ์ซะ ตามที่ท่านปรารถนาค่ะ ท่านโมมอนกะ งั้นต่อจากนี้ฉันจะไม่สู้ในฐานะของนาเบะ แต่จะเริ่มการต่อสู้ในฐานะของนาเบเล่าแกมมา อธิบายก็คือการต่อสู้ที่ผ่านมา เธอยังไม่เอาจริงนะครับ เธอเก็บซ่อนพลังที่แท้จริงไว้ แต่ตอนนี้เธอจะปลดผนึกพลังและเอาจริงแล้ว แล้วเธอก็ใช้วิชา teleport ย้ายขึ้นไปบนท้องฟ้า คาจิตเขาก็บอกว่าคิดว่าต่อหน้ามังกรต้านทานเวทมนต์ เจ้าจะมีโอกาสสู้ชนะงั้นเหรอ วิธีชนะน่ะมีออกถมเถไป แต่ก่อนหน้านั้นจงยินดีเสียเถอะ เจ้ามนุษย์สามัญผู้สวามิภักดิ์ต่อท่านผู้นำ ซึ่งเป็นผู้ปกครองสูงสุดของมหาสุสานนาซาลิก หรือท่านอาที่น่านับถือ ข้าสาวใช้ประจันบาน หนึ่งในเบสดาวลูกไก่ผู้นี้จะเป็นศัตรูของเจ้าเอง สาวใช้งั้นเหรอ มังกรกระดูกจงจัดการมันซะ ทันใดนั้นนาเบะเธอก็ว้ามาแทงข้างหลังของคาจิตแล้วบอกว่าเจ็บขนาดนั้นเชียวเหรอ นี่วิชาเคลื่อนย้ายพริบตาเป็นไพ่ตายของเธองั้นเหรอ เปล่า ก็แค่จะทำให้ดูว่าถ้าจะฆ่าก็ง่ายแค่นิดเดียว มาจบเรื่องกันดีกว่า ถ้าทำให้ท่านอายรอนานก็คงเสียมารยาท แล้วจากนั้นเธอก็เริ่มไล่เวทมนต์ นั่นมันเวทอะไรกัน บ้าน่ะ มังกรนั่นต้านเวทอย่างสมบูรณ์นะ ต้านทานอะไรกัน พูดให้ถูกก็คือ มันมีความสามารถทำให้เวทระดับหกลงไปไร้ผลแค่นั้นเอง หรือก็คือการโจมตีสำหรับนาเบเล่าแกมมาผู้นี้ที่ใช้เวทระดับสูงกว่านั้น มันไม่มีทางต้านทานได้ไงล่ะ บ้าน่ะ มนุษย์ที่ไหนจะใช้เวทระดับเจ็ดได้ มันไม่มีทางเป็นไปได้ ขอบคุณนะ ที่กล้ามาลองดีกับท่านอาย เวทแฝดอัศนีบาท พัฒนาการมังกรขั้นสูงสุด อ้า และหลังจากนั้นคาจิตเขาก็กลายเป็นขี้เถ้าไป แม้แต่แมลงแต่พอไม่เกียมก็ยังกลิ่นหอมสินะ เอาไปฝากเอนโทมาดีไหมนะ จากนั้นก็ตัดมาด้านพระเอก เขาก็ได้ปล่อยให้คีแมนไทเข้ามาโจมตีตรงๆ ซึ่งเธอก็ใช้กิจแทงเข้ามาเต็มๆ แถมยังใช้สายฟ้าและเวทไฟอีก แต่พระเอกมันก็ไม่เป็นอะไรเลย แล้วมันก็จับตัวคีแมนไทไว้แน่น ทำให้เธอตกใจมาก งั้นฉันจะบอกความจริงให้ละกัน ฉันน่ะเป็นผีดิบทั้งร่างกายและจิตใจ แม้ว่าเธอโจมตีแค่ไหนมันก็ไร้ประโยชน์ สำหรับการสู้กับเธอน่ะ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้เวทมนต์ด้วยซ้ำ บ้าน่ะ เป็นไปไม่ได้ แล้วพระเอกมันก็เริ่มใช้มือบีบร่างกายของคีแมนไท คีแมนไทเธอก็พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอด ทั้งเตะทั้งต่อย แต่พระเอกมันก็ไม่เป็นอะไรเลย และสุดท้ายพระเอกมันก็บีบร่างกายของเธอ จนเธอสิ้นใจไป แล้วบอกว่าลืมบอกไว้ซะสนิทเลย ว่าฉันน่ะเป็นพวกเอาแต่ใจ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ไปช่วยนัฟฟิเลียออกมา แล้วเดินทางกลับไปที่เมือง แล้วเขาก็ได้เลื่อนยศนักผจญภัยด้วย แต่แล้วตอนนั้นเองอัลเบโดเธอก็ได้แจ้งข่าวว่า ตอนนี้ชาวเทียบัตฟอลเลนหนึ่งในผู้พิทักษ์ของเขานั้นแปรพักไปแล้วเฮ้อแล้วหลังจากนั้นก็ตัดจบไปนะครับ เรื่องราวการครองโลกของพระเอกจะเป็นยังไงต่อไป ก็อย่าลืมติดตามต่อได้ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ผม zeroman v2 ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ